สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้กันนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ หรือว่าลัคนามิถุนก็สามารถดูคลิปนี้หรือฟังคลิปนี้ได้นะคะ เราเป็น guideline นะคะ แล้วก็จะได้รู้ระวังเรื่องอะไร ต้องรับมือกับเรื่องอะไรนะคะ โอเค ในภาพพื้นดวงนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้นะ คุณโดดเด่นนะคะในเรื่องของนะ เขาเรียกว่าความชัดเจนนะคะ หรือว่าใครที่กำลังทำโปรเจกต์ทำอะไรอยู่เนี่ย ที่รู้สึกว่าเอ้ยลำบากมากเหนื่อยมากมาก่อนหน้านี้เนี่ย ในเดือนนี้มันจะ success หรือว่าสำเร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องการเรียนหรือการงานก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เนาะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างเครียด หรือว่าต้องรับผิดชอบงานที่ค่อนข้างจะหนักมากเยอะมากเลยทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะมันถึงเวลาที่งานนั้นน่ะมันจะสมบูรณ์แบบหรือว่าออกมาค่อนข้างดีมากแล้วเลยนะคะ ไม่ว่าการเรียนหรือโปรเจกต์เรียนหรือโปรเจกต์งานของคุณก็ตามนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องของคนธาตุลมนิดนึง คนธาตุลมก็คือคนที่เกิดราศีกุมเมถุนตุลผู้ชายนะคะอาจจะเป็นลักษณะที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะ หรือรับผิดชอบงานเยอะนะคะในเรื่องของงานมากขึ้น หรือสำหรับใครนะคะที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นงานใหม่ก็เห็นว่านะจะได้งานที่มั่นคงหรือธุรกิจคุณจะดูมั่นคงขึ้น ในช่วงเริ่มเนี่ยอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วโอเคเลยนะคะถือว่าเป็นงานที่ดีที่มั่นคงจะเกิดขึ้นได้ หลายๆท่านหลายๆคนเลยเนาะที่เกิดราศีนี้เนี่ยเหมือนจะต้องทำงานไปข้องเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือต้องติดต่อต่างแดน หรือมีการใช้ภาษาเข้ามามากขึ้น อาจจะมีการเดินทางเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องการงานมากขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่สี่ไม้นะคะเข้ามาการันตีในเรื่องของความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นใครที่ทำโปรเจกต์อะไรอยู่คือไพ่ชัดมากนะคะว่าโปรเจกต์นั้นๆมันจะสำเร็จแล้วคุณก็พึงพอใจในผลงานของคุณมากด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้คือมันหายเหนื่อยสิ่งที่พยายามทำหรือสิ่งที่รับผิดชอบมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราหายเหนื่อยได้เลยกับผลงานที่มันออกมา ส่วนเรื่องปัญหานะคะอย่างที่บอกระวังเรื่องคำพูด ระวังเรื่องของคนนิดนึงเนาะที่จะทำให้เราลำบากใจหนักใจถ้ามากกว่านั้นอ่ะอาจจะห่างๆกันหรือไม่ค่อยคุยกันไปสักพักนึงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคนนิดนึงก็คนธาตุลมนี่แหละเนาะกุมเมถุนตุลที่อาจจะทำให้เราเครียด อาจจะมีคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันทำให้ลำบากใจหนักใจนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาเรื่องคนเท่านั้นเอง วิธีแก้ไขเราก็คือ เรานี่แหละตัวเราระวังเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำก็โอเคแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของนะคะการเงินกันบ้าง ภาพการเงินนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะจริงๆการเดินทางโดดเด่นนะคะหลายๆท่านว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะเดินทางในประเทศนะคะก็ได้การเดินทางก็นิดนึงอาจจะมีสะดุดเหมือนกันเรื่องการเงินนะคะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจในช่วงนี้ทำไมถึงบอกว่ามีเรื่องตัดสินใจเพราะคุณจะค่อนข้างคิดมากหรือค่อนข้างเครียดหรือกังวลใจเกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้จริงๆก็ให้เชื่อเซนส์ตัวเองอะค่ะถ้าใจเราความรู้สึกเราว่ามันได้มันก็คือได้นะมาเรื่องของค่าใช้จ่ายความรับผิดชอบเยอะนะคะเดือนนี้ความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแต่เด่นเรื่องคนช่วยเหลือนะกับไพ่6ถ้วยที่เข้ามาด้วย บางท่านบางคนอาจจะเครียดๆนะคะกับเรื่องของภาระในช่วงนี้นิดนึงแต่คนช่วยนะคะที่โดดเด่นก็น่าจะเป็นคนไกลคนไกลสามารถเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะในเรื่องของการเงินได้ด้วยส่วนใครที่คิดว่าการเงินช่วงนี้ยังไม่ค่อยลงตัวเลยเนาะยังไม่นิ่งนะคะกับภาระค่าใช้จ่ายกับการจับจ่ายใช้สอยหรือการจัดการเรื่องของเงินเดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะเริ่มดีขึ้นลงตัวมากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของงานที่มั่นคงเรื่องของรายได้ที่มัน stable มากขึ้นนะคะทำให้การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะจากนี้ไปใครที่กำลังจะเซ็นสัญญาก็จะเรียบร้อยดีไม่มีปัญหานะคะโอเคเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาวราศีมิถุนนะโชคของคุณในเดือนนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะให้ใช้ตัวเลขนะคะเกี่ยวกับบุคคลสำคัญของคุณน่ะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่คุณรู้สึกว่าเขาสำคัญกับคุณมากๆนะคะในช่วงนี้นะสามารถใช้ตัวเลขกับเขาก็ได้หรืออีกนัยนึงนะคุณจะได้โชคนะคะจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวคนในองค์กรนะคะลักษณะประมาณนี้เขานะคะอาจเป็นคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกหรือคนธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เป็นได้นะคะ และต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักนะคะของคนโสดนะคนโสดจะมีคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเข้ามาทำให้ลำบากใจหนักใจทำไมลำบากใจหนักใจอาจจะยังมีเรื่องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณยังรู้สึกเครียดๆอะช่วงเดือนนี้จริงๆชาวราศีมิถุนดูโดดเด่นนะคุณดูโดดเด่นขึ้นนะคะมีคนเข้ามาสนใจนะคะแต่จริงๆในมุมของความรักเนี่ยคนไกลก็เด่นนะคนไกลน่าจะมีการเข้ามาแบบ เหมือนคู่อุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support หรือเข้ามาชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยนะแต่ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามในมุมของความรักเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันสักนิดนึงเหมือนจะมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเดือนนี้นะคะแต่ก็ให้ดูดีๆนิดนึงนะในเรื่องของความรักค่อยๆคุยค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ ก็คืออย่าหูเบาหรืออย่าเชื่ออะไรง่ายจนเกินไปนะ เราต้องคุยต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าเขาเป็นคนยังไงไปต่อได้ไหมนะคะ ถึงจะโอเคที่สุดนะ การที่รับฟังหรือเห็นอะไรแล้วตัดสินใจเลยนี่ไม่โอเค อีกสิ่งหนึ่งก็ต้องระวังปัญหาที่มาจากคนอื่นด้วยนะ อย่างที่บอกเรื่องหูเบาอย่างเงี้ยอาจจะมีได้ข่าวได้ยินมาจากคนอื่นน่ะอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ คนที่เข้ามาว่าเขาจะเป็นแบบนั้น ยังไงแล้วเลยอ่ะควรจะเรียนรู้หรือรู้จักเขาด้วยตัวของเราเองดีที่สุดนะคะ ส่วนภาพความรักนะคะของคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะ มันมีเรื่องที่อาจจะทำให้นะคะ เสียความรู้สึกหนักใจลำบากใจรู้สึกตึงเครียดได้นะคำพูดของคุณแข็งไปหรือเปล่า ช่วงนี้เราไม่ค่อยอ่อนโยนไม่ค่อยใส่ใจคนรักหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้แนะนำให้กลับมาใส่ใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรักให้มากขึ้น ควรจะสะสมความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ช่วงนี้นะ ควรเปลี่ยนได้แล้วอ่ะนะคะ ควรใส่ใจคนรักให้มากขึ้น หันมาสนใจใส่ใจ เขาต้องการอะไร เขาขาดอะไรให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มิฉะนั้นความรักของคุณนะอาจจะเป็นปัญหา นะทำให้คุณเครียดหรือลำบากใจอีกเรื่องนึงก็ได้ เพราะฉะนั้นเราทำความรักให้ดี เดี๋ยวเรื่องอื่นๆนะคะ มันก็จะดีไปเอง มันมีความสุขกับสิ่งหนึ่ง ความสุขมันก็จะพาเรานะคะ ไปมีความสุขกับสิ่งอื่นๆได้เหมือนกันนะ เพราะบางทีเราเครียดเรื่องของความรักแล้วบางทีไปต่อไม่ได้นะ กับเรื่องการเรียนเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกลับมากระชับความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้ให้ดีก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้สุขภาพนะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องของนะคะ โรคเก่าๆ โรคเดิมๆนะคะ ที่จะวนกลับมานะ ระวังเรื่องของลมในกระเพาะ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับขา ปัญหาเกี่ยวกับขา ปัญหาเกี่ยวกับลม ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ ระวังด้วย ช่วงท้องนะ อาจมีปัญหาได้เหมือนกัน ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ มีลมในท้อง ลมในกระเพาะ อะไรประมาณนี้นะคะ สายตาก็อาจจะต้องพักสายตาบ้าง บางทีบางท่านใช้สายตาจ้องสมาร์ทโฟนเยอะเกินไปหรือเปล่า ใช้สายตาในการทำงานมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ควรจะพักสายตาเหมือนเราใช้งานเขาค่อนข้างหนักนิดนึงเนาะ มันก็จะส่งผลเสียนะคะกับเราได้ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูนะในสิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะบอกอยากจะแนะนำกันบ้างนะ ไพ่นะคะ อยากบอกอยากแนะนำเรื่องอะไรนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือนะ เขาบอกว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาไพ่ค่อนข้างเน้นมากมากเลยนะว่าคุณจะมีลักษณะคู่อุปถัมภ์เข้ามาน่ะคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือดูแลห่วงใยใส่ใจอ่ะนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่ใครเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดเนาะเขาต้องการได้รับอะไรกลับไปเช่นกันอ่ะเหมือนเขาดีกับเราเขาก็อยากให้เราดีกลับไปกับเขาถึงคนจะมีคู่ก็เถอะนะคะบางทีคนรักคุณต้องการให้คุณใส่เขาบางท่านบางคนคุณได้รับเขาเรียกคุณได้รับอย่างเดียวอ่ะคุณควรจะให้กลับไปด้วยนะหรือถ้าคุณอยากได้อะไรจากเขาคุณต้องให้เขาก่อนแล้วคุณก็จะได้รับกลับมาเช่นกันนะ give and take นะคะค่อนข้างจะสำคัญในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นนะ ควรจะมีการเขาเรียกว่าความเสมอภาคให้กันและกันไม่ว่าเรื่องใดก็ตามจริงก็ไม่เฉพาะเรื่องความรักหรอกเรื่องของการงานก็นำไปใช้ได้นะคะ มีการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันอะไรกันนะคะก็จะดีมากๆเรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรเงี้ยก็โดดเด่นนะคะ ค่ะเรามาดูภาพรวมบทสรุปกันดีกว่านะไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพรวมนะคะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วนะในช่วงเดือนนี้ถ้าคุณจะทำอะไรที่แบบเป็นทีมทำเป็นกลุ่มการร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำได้สำเร็จหรือคุณจะทำครอบครัวก็ทำได้ดีแต่สิ่งหนึ่งเลยคือเรานี่แหละที่ต้องรับผิดชอบหรือรับงานหนักมากกว่าคนอื่นนะคะ1คือคุณรับภาระมากกว่าคนอื่น2คือคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพียงแต่เพียงผู้เดียวอ่ะเพราะฉะนั้นมีการแบ่งปันนะคะในเรื่องของงานแจกจ่ายงานแบ่งปันกันให้มีการทำที่มันเสมอภาคกัน2เรื่องของการแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางบ้างนะคะเปลี่ยนการที่จะแบบกลัวหรือระวังหนักใจเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมาเครียดนะเป็นการระมัดระวังมากขึ้นอะไรขึ้นนะคะเดือนนี้จริงๆที่โดดเด่นเลยก็คือโอกาสดีๆเรื่องดีๆที่จะเข้ามานะเพราะฉะนั้นใครที่รอโอกาสหรืออยากได้รับโอกาสในช่วงเดือนนี้มันโดดเด่นมากๆที่จะมีเรื่องดีๆหรือโอกาสดีๆที่เข้ามา ส่วนเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะนะจะทำบุญอะไรในช่วงเดือนนี้นะที่ช่วยส่งเสริมดวงให้กับคุณ หนึ่งเลยนะคะถวายแสงเทียนดีมากนะแสงถวายเทียนนะคะหลอดไฟนีออนเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้อะไรที่เป็นการเพิ่มแสงสว่างนะคะให้กับชีวิตเนาะทำให้ชีวิตเราเห็นหนทางที่ชัดเจนหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะคะทำบุญเกี่ยวกับคนชราคนแก่เนาะที่ไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยก็ดีมากๆจริงๆสิ่งหนึ่งเลยใกล้ๆตัวนะคะดูแลนะกลับมาดูแลผู้ใหญ่ในบ้านพระในบ้านของเรานะคะให้ท่านมีความสุขดูแลเรื่องของสุขภาพเรามีการใส่ใจนะคะในเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านมากขึ้นก็จะดีมากๆเลยนะ ช่วยทั้งช่วยให้เขามีความสุขเราก็มีความสุขและยังช่วยเสริมนะคะในเรื่องของดวงของเราด้วยนะให้มีความยั่งยืนมีความสมบูรณ์นะคะในเรื่องของชีวิตในช่วงเดือนนี้ได้ค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ทาง Line นะคะยินดีคำปรึกษาคำแนะนำกับทุกๆท่านเลยขอให้ชาวราศีเมถุนทุกๆท่านโชคดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะที่ติดตามรับชม
ขอบคุณค่ะ
channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย